ปลอดภัยเมื่อใช้ทาง
การขับรถตอนฝนตกเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้น จึงมีวิธีขับขี่ปลอดภัยในช่วงฤดูฝนมาฝากกันค่ะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์ก่อนออกเดินทาง เช่นระบบไฟ ใบปัดน้ำฝน ยางและเบรก ช่วงฝนตกใหม่ๆ 5-10 นาทีแรก ควรเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น เพราะคราบดินและฝุ่นบนพื้นที่เพิ่งโดนน้ำจะกลายเป็นโคลนทำให้ถนนลื่นเป็นพิเศษค่ะ ควรเปิดไฟหน้ารถรวมถึงไฟตัดหมอกเพื่อช่วยเพิ่มการมองเห็น แต่ไม่ควรเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ เพราะจะรบกวนทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ท่านอื่นค่ะ ไม่ขับชิดคันหน้ามากเกินไป ควรเว้นระยะห่างเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4 เมตร ขับรถให้ช้าลง โดยเฉพาะเมื่อมีแอ่งน้ำเพื่อป้องกันรถเหินน้ำจนเสียการควบคุมและเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงยังเป็นการแสดงน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางอีกด้วยค่ะ
ร่วมสนับสนุนขับขี่ปลอดภัย โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย